ตอนนี้เรากำลังผสมแป้งหอยทอดจ้า
ตั้งนาน
ตอกไข่ใส่ตั้งหากว่าก็ได้หากระมังกะละแมมาใส่
ไปเอามา
ไอ้ โคน โคนเอาถ้วยมันลูกนี่ลูกอุ้ยไม่ได้เลย
แก้วกำลังไปเอา
สอง
แค่ห้าพอ บอกตะลีทำอย่างนี้ต้องหาสองเตาแล้วพ่อครูติดแก๊สเลย กระทะยังไม่ค่อยร้อนจัด
มันยังไม่เต็มพิกัดแค่ทดลองเยเฟื่อง
ไอ้นั่นมาแล้วเฟื่องเอ้ย น่า ไอ้แมวมาแล้ว คนขับรถมาถึงบ้านน็อก
ไม่ให้มันแข็งอย่างเดียวแป้งให้มันนิ่มนะ
หือ
มันกรอบมันนิ่มอะใช้ได้
ไม่แข็งไม่แข็งใช้ได้
หอยทอดยีนึกดีก็ยีนึก เสียยีมน
ดีก็เป็นของอีเลิกไปดี
ฮะ
อย่างเงี้ยกูไม่สำเร็จละ
หอยทอด
ข้างๆมันไม่มีน้ำมันมันไม่ติดเหรอฮะ
หอยทอดได้
มาเดี๋ยวช่วย อ๋อเขาต้องสองมือเหรอ
ทำหอยทอดได้
เป็นไงเป็นไง
เขาให้ลองแป้งให้ลองแป้ง
ว่ากรอบไหมเหรอ
เออ
ความกรอบชนะเลิศนี่หู เดี๋ยวที่ปากนี่หูนี่
อย่าเพิ่งอัดวิดีโอนะตอนนั้นเบาเบาที่แรกอ่ะ
ใส่หอยมาแล้ว
เชื่อหมอที่หมอเรียนมา
เนี่ยดูคนลุม <laughs> ดูคนลุม <laughs> กรอบไหมคะ
กรอบ
กรอบค่ะ กรอบหูอื้อไปหมดเลยค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ
เวลาจะตุนกัน
มวยขาวเดินมาก มีความกรอบนี่ทอดที่วัดแหลมว่านี่เขียวดัง ถ้ารุ่นนี้ทอดหอยกรอบนะเตี้ยเมียงจะมีกิ๊กได้แล้วนั่นน่ะ
เหลืองสวยแล้วค่ะ
ยังไม่กรอบค่ะ
เอาลองกินก่อน
ถ้ากล่องโฟมมาเอาถุงใส่นะ แล้วก็ใส่อะรับรองคืนนี้ก็พรุ่งนี้ยาวยังไม่เย็นเลย ไม่เอาเลยว่าเดี๋ยวหน้าไหม้หมดเนี่ย ไอ้เรื่องยังหน้าแดง
3 ทุ่มเอาจริงเลย
เพื่อจะไปขายงานก็จริงนะ
เดี๋ยว 3 ทุ่มมาเอาจริงเลยเนี่ย
ขายอร่อยเผื่อได้ออกงานได้
ใส่เลยค่ะ
เอา เนี่ยน้ำจิ้มมาเอาเป็นขวดใหญ่
เอาออก
อันเนี้ยก็มาจาก
ไอ้ปูน
เอออันเนี้ยเอาขวดใหญ่มาเอา
เอาขวดมาขวดเดียวแล้วไงแก้ว
อันนี้เขาไว้ให้แขก
ขวด
VIP แขกชาวบ้านนะกินขวดใหญ่ แขกชาวบ้านนะกินเท
มันไม่รู้จะเอา
30 35เขาขาย35ลด30
มันก็ฟรีนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันก็คนปนกัน เดี๋ยวถ้ากระทะร้อนนะมันก็แป๊บเดียวเนี่ยเห็นปะ
หอยเยอะ
ใช่
เยอะจัด
เดี๋ยวมันก็ไปคนปน
อันนี้เราก็ไปเวียนเทียนจ้า6 โมงเย็น6:30แล้วก็ไปเวียนเทียนกันจ้าทุกคน พอดีเป็นวันมาฆบูชาค่ะ เราก็เลยไปเวียนเทียน กันค่ะ ตอนเย็นค่ะ ไปเวียนเทียนด้วยกันนะคะทุกคน
ก็เผาโดนเทียนก็เผาโทรศัพท์แม่หรอกแม่ โอ้ย